ทำไมพ่อโจ-อุ๋งอิ๋งถึงตั้งวอลลุ่มเพื่อเป็นการแพ็คของแจกสิ่งของที่จำเป็นให้กับผู้ประสบภัยทั้งที่มีมูลนิธิแล้วก็หน่วยงานภาครัฐคอยดูแลอยู่แล้วลองคิดในทางกลับกันสิครับพวกเขาเหล่านี้มีกินมีใช้ได้เพราะ FC แฟนคลับหาก FC แฟนคลับได้รับความเดือดร้อนพวกเขาก็ไม่แปลกที่จะลุกขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแถมยังเป็นการแสดงความรักที่มีให้กับ FC แฟนคลับได้อีกทางหนึ่งด้วย
เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ตามแนวชายแดนครับช่วงนี้ ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงคืนครับ หลังจากไปซื้อของมาก็เตรียมแพ็ค
นี่ครับอันนี้เขาบ่ได้เปิดรับบริจาคแต่ว่าพี่น้องเพิ่นเห็นนะครับเพิ่นอยากทำบุญนำนะครับ เพิ่งเลยทักมาหาแม่หน่อย
สุดยอดเลยครับเฮ็ดแบบมาตรฐานเลย
หลายคนว่าศิลปินดาราเพิ่นได้มีรายได้จากทิปจากหยังเพิ่นก็มามอบให้เฮาคือกันนี่
ครับ
นี่คายอ้อก็เหมือนกันถือว่าส่วนหนึ่งที่ท่านสนับสนุนเงินพี่น้องซื้อบัตรเข้าไปเมืองนะครับนี่เฮากับมาซอยเหลือพี่น้องคือเก่า
แม่น นั่นล่ะครับ แม่
ค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่ FC ทางศรีสะเกษทุกคนเด้อค่ะเด้ออีหลาก็เป็นลูกหลานทางศรีสะเกษคือกันค่ะได้ยินข่าวหลาก็เป็นห่วงอยู่ เพราะว่าหลาก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านเนาะก็ทั่วงานตลอดแต่ว่าก็เป็นห่วงพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็เป็นห่วงพี่ๆทหารคือกันที่เพิ่นเจอเหตุการณ์แนวนี้จังใดก็สู้ๆเด้อค่ะเด้อหลากับคายอ้อแล้วก็พ่อโจทีมงานพ่อโจก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อเฮาบ่ทิ่มกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับวันนี้ 26 กรกฎาคม 2568 ครับก็จะเห็นตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วอุ๋งอิ๋งพ่อนนท์แม่เบียรวมไปถึงพ่อเอกแม่หน่อยครับได้มีโอกาสเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเนาะเพื่อเป็นการไปซื้อของที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่มาม่าแปรงสีฟันยาสีฟันขวดนมแพมเพิร์สเด็กหรืออีกหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องใช้อุปโภคบริโภคในยามจำเป็นในยามวิกฤตในยามที่ประสบภัยนั่นแหละครับ นำมานี่แหละครับบ้านหนองคูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มีการแพ็คของเพื่อจะทำเป็นเขาเรียกอะไรถุงเพื่อเป็นการยังชีพไม่ใช่ยังชีพถุงเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในยามวิกฤตนั่นแหละครับก็คือผู้ที่มีการอพยพออกมาจาก4พื้นที่4อำเภอหรือว่าอีกหลายๆอำเภอที่มีเนื้อที่ที่ติดกับตะเข็บชายแดนก็คือไทยกัมพูชาเนื่องจากขณะนี้ก็ยังมีการสู้รบกันอย่างเข้มข้นอยู่นั่นแหละครับก็วันนี้ได้มีโอกาสไปที่จังหวัดศรีสะเกษก็คือบ้านที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นั่นเองซึ่งก็ตลอดช่วงเช้าหรือว่าตลอดช่วงเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาก็ได้มีการแพ็คของกัน นี่ก็คือสิ่งที่ศิลปินสามารถทำได้ในยามวิกฤตเช่นกันครับทำไมนอนถึงบอกแบบนี้ทำไมถึงมีคนตั้งคำถามว่าทำไมศิลปินแฟนคลับถึงต้องมีการตั้งวอลลุ่มแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนด้วยทั้งที่ก็มีมูลนิธิแล้วก็หน่วยงานภาครัฐคอยดูแลอยู่แล้วอยากได้หน้าหรือเปล่าหรืออยากได้แสงหรืออยากเข้ามาหาแสงหรืออะไรยังไงมันจะมักจะมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะพี่ๆน้องๆหรือว่าพ่อแม่ FC ทุกคนแต่นั่นอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าลองคิดในทางกลับกันเลยถ้าเกิดว่าไม่มี FC เหล่านี้ไม่มีประชาชนที่คอย support เหล่านี้พวกเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าทำมาหากินด้วยการที่มี FC แฟนคลับให้การยอมรับหรือว่าให้การตอบรับไปในพื้นที่ต่างๆไม่แปลกเลยครับที่เวลานี่แหละครับ FC แฟนคลับได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนอย่างเห็นก่อนหน้านี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร่วมโอนงบประมาณเนาะช่วยกันสำหรับน้ำท่วมภาคเหนือในช่วงที่ผ่านมานั่นเองรวมไปถึงนี่แหละครับ มาถึงภาคอีสานที่มียามวิกฤตแล้วและ FC มากกว่า80%เนี่ยเป็นพื้นที่ทางภาคอีสานแล้วก็ภาคอีสานใต้ก็เป็นพื้นที่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ก็ไม่แปลกที่พวกเขาเนี่ยจะมีจิตใจที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ช่วยให้กับพ่อแม่ FC เนี่ยได้มีสิ่งของที่เรียกได้ว่ามีความจำเป็นไว้ใช้ในยามวิกาลในยามวิกฤตแบบนี้หากถ้าเกิดว่ารอหน่วยงานมูลนิธิอย่างเดียวรอภาครัฐอย่างเดียวก็อาจจะเข้าไม่ถึงเข้าไม่ทันนี่แหละครับก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกศิลปินพวกดารานักแสดงเหล่านี้ที่คอยช่วยกันอย่างพี่ก้องห้วยไร่อย่างเงี้ยก็เปิดรับบริจาคไปเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาหรือว่าช่วงสายๆที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงช่วย กันขับเคลื่อนในยามที่พี่น้องชาวภาคอีสานใต้ของเราได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นครับและน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจรวมไปถึงพ่อเอกแม่หน่อยแม่บีพ่อนนท์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนเล็กๆถือว่าจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แสดงออกถึงพลังแสดงออกถึงความรักความห่วงใยที่มีให้กับ FC แฟนคลับครับก็อย่างเช่นนี่แหละครับแพ็คของกันใช้บ้านหอบฝันที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นการตั้งวอลลุ่มในการที่จะนำมารวบรวม อุปกรณ์หรือว่ารวบรวมสินค้าหรือว่ารวบรวมสิ่งของที่มีความจำเป็นแล้วก็คัดแยกแล้วก็เป็นการแพ็คของกันก็ไม่แปลกครับที่จะมีการโปรโมทหนังคายอ้อด้วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่าเป็นการแบบยืนยันหรือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ว่านี่มาจากทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะมาจากทีมงานคายอ้อนะอะไรเงี้ย FC แฟนคลับก็ยังนึกถึงกันเวลาเห็นกล่องยังชีพหรือว่าเห็นถุงยังชีพแล้วก็จะได้นึกถึงว่าโอ้ เขาไม่ทิ้งพวกเรานะอะไรเงี้ยทีมงานคายอ้อทีมงานสาวน้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เขาเวลาไปแจกในพื้นที่เนาะเขาพอเขาเห็นถุงยังชีพเขาก็จะได้นึกถึงกันว่านี่แหละในยามจำเป็นในยามวิกฤตอย่างเงี้ยทางศิลปินก็ไม่ทอดทิ้งพวกเราหรือก็ไม่ทอดทิ้งผู้ที่ประสบภัยไม่ทอดทิ้ง FC เช่นกันนี่จึงเป็นที่มามันจะมี กลุ่มคนบางพวกจริงๆที่รู้สึกว่า มีหลักการและเหตุผล หรือว่าตรรกะที่มันผิดเพี้ยนไปบางคนก็บอกว่าโอ๊ยทำแบบนี้ต้องการแสงไหมต้องการได้หน้าไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นไม่อยากให้คิดอย่างนั้นทุกคนเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เขาทำอาชีพแบบนี้ก็ต้องพึ่งพา FC แฟนคลับพอ FC แฟนคลับได้รับความเดือดร้อนเข้าไปช่วยเหลือก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแม้จะเป็นจุดเล็กจุดน้อยจุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดีครับทุกคนเพราะว่าถ้าจะรอแค่หน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวหน่วยงานมูลนิธิอย่างเดียวบางทีมันอาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่าไม่ทันการที่จะ มีของเข้าไปเพื่อที่จะเป็นการสมทบอะไรเงี้ยท้องมันหิวตลอดเวลาแล้วก็สิ่งของต่างๆที่มีความจำเป็นผ้าอนามัยขวดนมเด็กหรือว่าแพมเพิร์สผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันมีความจำเป็นตลอดเวลาที่เราสามารถที่จะยื่นได้ถึงได้ทันท่วงทีอะไรเงี้ยมันก็สามารถเป็นสิ่งที่แสดงออกได้มันก็เป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีให้กันระหว่างตัวศิลปินเองแล้วก็ FC แฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนั่นเองนี่คือสิ่งที่นนอยากจะหยิบยกประเด็นแบบนี้มาเล่าว่าทำไมมีคนตั้งคำถามว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจยมนินทร์ถึงนี่แหละครับมีความที่จะกระตือรือร้นในการที่จะช่วยเหลือพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับทางภาคอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็อุบลราชธานีที่ขณะนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่ปกติหรือว่านี่แหละครับการสู้รบกันที่ตะเข็บชายแดนแล้วก็ทางกองทัพได้ออกมาเตือนแล้วว่าหากกัมพูชาได้ใช้อาวุธหนักที่ของเขามีอยู่ก็อาจจะครอบคลุมระยะทางได้ถึง130 กิโลเมตรเลยทีเดียวก็ต้องมาจับตาแล้วก็ร่วมรุ้นร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทางภาคอีสานใต้กันให้ผ่านพ้น ใช้คำว่า ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนั่นเองครับแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจกับทีมงานคายอ้อแล้วก็ทีมงานน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจยมนินทร์ด้วยที่เรียกได้ว่าตั้งวอลลุ่มกันแล้วก็คัดแยกสิ่งของที่จำเป็นในการที่จะนำไปส่งให้ถึงมือพี่น้องที่เรียกได้ว่าใช้คำว่าอพยพมายังศูนย์อพยพแล้วก็ยังมีสิ่งที่ยังคงขาดแคลนเนาะก็ต้องร่วมส่งกำลังใจกันตรงนี้ด้วย นี่แหละครับประเด็นไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้และหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ